ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ บอย JIRANTHANIN เป็นช่องของคนที่คนธรรมดาไม่มีชื่อเสียงอะไร ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นเนี่ยครับเป็นคนวัยกลางคน อันนี้เป็นไส้ย่างนะครับ มาม่าแบบเผ็ดมาเลเซียแต่ว่าใส่พริกแค่ครึ่งเดียว ใส่พริกประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ กำลังพอดีเลย เป็นหม้ออบนะครับ ขอกลับมากินไส้อีกไม่ไหวแล้ว มีน้ำจิ้มเกาหลีนะ หมูเป็นหมูสามชั้นครับอบ180 15 นาทีกลับไปกลับมา เป็นสิ่งที่ทำเอง ก็ไส้เอาไปลวกเอาไปต้มก่อน อร่อยมาก พริกมาม่าเผ็ดเกาหลีอะครับพริกมาม่าเผ็ดมาเลเซีย ใส่น้ำพริกแค่ครึ่งเดียวนะ มีน้ำจิ้มไทยด้วย พันท้ายนรสิงห์เต้าหู้ยี้ วันนี้แบบ ลองใช้ที่ปั่นกระเทียมอะ ที่ดึงอะ กระเทียมโอเคมากเลยแต่พริกมันปั่นไม่ได้อะทำไมก็ไม่รู้อะ ดี มันน่าเชื่อเลยว่าจากคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่มันเกาหลีเลยอะไม่ชอบกิมจิ ไม่ชอบมาม่าเกาหลี กลับมาชอบมากอะ อร่อย พยายามแบบมองกล้องอยู่ แต่ก็เผลอไปมองโทรศัพท์ สงกรานต์ปีนี้อยู่บ้านเถอะอย่าออกไปไหนเลย ไม่ต้องไปดูไทม์ไลน์ของใครแล้ว ทุกจุดคือความเสี่ยงหมดเลยอะ ไส้อ่อนกินกับน้ำพริกกินกับแบบซัมจังเกาหลีก็อร่อยอยู่นะ เผ็ดอะ มาม่าเริ่มแผลงฤทธิ์แล้วอะ ความกรอบความสุกความพอดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับหม้ออบก็ไม่เหมือนกันนะ ลองดูเปิดดูเรื่อยๆอะครับ แต่ส่วนตัวไปชอบประมาณนี้ไส้ก็180 15เหมือนกัน จริงๆซื้อเตาอบมาเตาอบจริงๆมาแล้วอะ แต่ว่ายังไม่เปิดใช้เพราะมันใหญ่มากก็เลยกะว่าเดี๋ยวรอ อีกประมาณ2 เดือนค่อยไปเปิดที่บ้านใหม่ เลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องแบบเก็บเข้าเก็บออกเนี่ย คิดว่านะ แต่ถ้ามีเมนูอยากทำก็อาจจะเปิดกล่อง โอ้ยเผ็ดมันกินมาม่านั่นก็แอบเผ็ดอยู่นะ ใส่น้ำพริกพริกผักพริกของเครื่องปรุงมันไปนิดเดียวเองนะ คนกินได้นี่คือเก่งมาก อัลมอนด์น้ำผึ้ง เผ็ดอ่ะ ขอเบรกด้วยผลไม้ อร่อยแต่เผ็ด ทำมันดีอ่ะ อยากกินได้เยอะๆอ่ะ ไข่หน้าปก กินไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปกินตอนมื้ออื่นนะ จริงๆเห็นบอยอ้วนอย่างเงี้ยบอยเป็นคนที่แบบ กินต่อมื้อไม่เยอะ แต่ว่ากินได้เรื่อยๆ อันนี้ก็เดี๋ยวก็วนๆมากินอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้วันหยุดอยู่บ้านเนาะ หยุดยาวสงกรานต์ ไปไหนก็ไม่ได้ ยังไงลองทำกินดูนะครับ กิมจินี่ก็ทำแล้วก็อยู่ได้นานเลยคุ้มประหยัด ทำแบบที่เราชอบอะครับ ใช้ชีวิตแบบที่เราชอบ อ้าว พยายามเคี้ยวให้มันละเอียด เพราะว่าเคยมีคนแซว มีเพื่อนๆมาแซวว่า สามทีกลืน สามทีกลืน แล้วก็จะพยายามหันไปมองตรงที่เป็นกล้องนะครับ ชอบเผลอไปมองตัวเองในโทรศัพท์ ทำให้เวลาแบบภาพออกมามันดูเหมือนแบบเราไม่จริงใจอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวบอยจะกลับ เก็บไว้กินมื้อต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ บอย JIRANTHANIN เป็นช่องของคนที่คนธรรมดาไม่มีชื่อเสียงอะไร ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นนะครับเป็นคนวัยกลางคนแล้ว แต่ว่าอยากมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตเรื่องของการกินการเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ช่องบอยด้วย ช่องเล็กๆที่อยากจะให้มันเติบโตนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
Stop.